มหกรรมกีฬายูธโอลิมปิกเกมครั้งที่สอง ที่เมืองหนานจิง ประเทศจีนเมื่อวานนี้ เทนนิสหญิงเดี่ยวรอบ สิบหก คนสุดท้าย น้องนุ่นกมลวรรณบัวแย้ม พลิกล็อกโค่นชนะมืออันดับ ห้า ของเยาวชนโลก อย่างเยเลนาออสตาเพนโก ซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์จูเนียร์วิมเบิลดันในปีล่าสุดจากลัตเวีย ได้อย่างเหลือเชื่อ สองต่อหนึ่ง เซต หนึ่งต่อหก หกต่อสี่ และ หกต่อสี่ ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบอิลีนาชิมาโนวิชจากเบลารุส แบดมินตันรอบก่อนรองชนะเลิศคู่ผสม เมฆณรงค์ฤทธิ์จับคู่กับฉินจินจิงจากจีน เอาชนะคาเปสแอนดัสจากสโลเวเนีย ที่คู่กับอาริดาเฉินจากเนเธอร์แลนด์ สองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบ เข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ส่วนหญิงเดี่ยวน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ มือสองเยาวชนโลก เอาชนะเหยาอองซื่อ มือหกสิบหกเยาวชนโลกจากฮ่องกง สองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเหอปิงเจียว มือสามเยาวชนโลกของเจ้าภาพ ซึ่งคู่นี้เคยเจอกันสองครั้ง ผลัดกันแพ้ชนะคนละครั้ง โดยการพบกันล่าสุดในศึกเยาวชนโลกปี สองพันสิบสี่ ที่อินโดนีเซียเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา น้องครีมแพ้มา ศูนย์ต่อสอง เกม ทำให้นัดนี้แฟนกีฬาชาวไทยต้องส่งแรงใจเชียร์กันด้วยนะครับ เนติมิวสดรายงานจากเมืองหนานจิง ประเทศจีน